ทานข้าวกับปูเป้นะจ๊ะทานข้าวกับปูเป้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้กินน้ำพริกตาแดงนะจ๊ะน้ำพริกตาแดงเป็นถ้วยเลยนะคะแล้วก็เทราดลงไปเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า แซ่บ คนเราชอบไม่เหมือนกันนี่ ผักเป็นหม้อเลยจ้า หลากหลายเลยนะคะกินกะ กระดูกหมูนี่แคบหมูนะคะ น้ำล้างมือ อร่อยมากๆเลยค่ะ หยำข้าวไปด้วยค่ะหยำกับน้ำพริกตาแดงนี่แหละจ้ะ อร่อย น้ำพริกตาแดงแคบหมู กระดูกหมู กระดูกอ่อนและไม่อ่อน อร่อยค่ะ อืมเป้ อืม ผักกันจอง วางไว้เลยค่ะ กระจงกระเจี๊ยบ บล็อกโคลี อืมแคบหมูก็อร่อย กินบ่อยเนาะหมูเนาะ อืออ๋อ แซ่บ ลืมบอก กระดูกอ่อนหมู อืมมา อยู่ในกันหลายคนอร่อยดีแท้ ครับหลายมันหา อืม ตัวใสสะอาดด้วย อืม อืม ตามด้วยผัก อืม หวาน น้ำพริก อืม เนี่ย แค่นี้ก็อิ่ม แค่นี้ก็แซ่บ ไม่ต้องอะไรมากมายกับชีวิต กินง่าย อยู่ง่าย ใช้ชีวิตเรียบง่าย มันก็มีความสุข กินอิ่มแล้วก็อย่าลืมออกกำลัง กินอิ่มแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ ใช้พลังงานให้หมด สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงเนาะ อืมอืม